นะครับจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นการล็อกอินหรือว่าลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันผ่าน มือถืออ่าผ่านเบอร์มือถือนะครับตอนนี้ หากผู้ใช้งานเอาไปใช้กับแท็บเล็ตนะครับที่ไม่ได้ใส่ซิมการ์ดนะครับก็สามารถโหลดแอปมานะครับโดยหน้าลงทะเบียนเนี่ยสามารถลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันผ่าน email ได้นะครับในที่นี้นะครับผมจะลองลงทะเบียนให้ให้ดูนะครับก็คลิกไปที่ register นะครับ จากนั้นเลือกเป็น by email นะครับ นะครับกด next นะครับก็ให้กรอก email ที่ใช้งานนะครับเป็น email อะไรก็ได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่าง ครับ นะครับผมก็กรอก email ที่จะใช้งานส่วน input password นะครับหรือว่ารหัสผ่านเนี่ย เราสามารถกรอกรหัสผ่านที่เราจำได้ง่ายนะครับในที่นี้ผมอาจจะยกตัวอย่างนะครับใส่หนึ่ง ห้าตัวเหมือนกันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับจากนั้น register เข้าไป นะครับระบบก็จะทำการลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชันให้นะครับ นะครับอ่าถ้าขึ้นหน้านี้มาแสดงว่าตัวแอปพลิเคชันพร้อมที่จะใช้งานนะครับก็ step ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มกล้อง นะครับคลิกมาที่รูปคน นะครับเหมือนเดิมคลิกที่เครื่องหมายบวก นะครับตอนนี้ผมจะสอนวิธีการนะครับ search หากล้องในระบบนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเรา search ผ่านแลนนะครับตอนนี้ อีกวิธีหนึ่งนะครับสามารถทำง่ายๆเลยก็คือ เรากรอกค่า ไอ ดี ของกล้องนะครับแล้วก็มาเลือกที่เมนู manual นะครับตัวแอปจะถามให้ใส่ device ไอ ดี นะครับในที่นี้กล้องที่ผมเชื่อมต่อตัว Watch Man เนี่ย ไอ ดี จะอยู่ที่หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ สอง หก แล้วก็ห้าสองหกนะครับ จากนั้นกดปุ่ม next นะครับ จะเห็นว่าอ่าตอนนี้มัน search เจอกล้องแล้วนะครับ step ต่อไปคือให้ตั้งชื่อกล้องในนี้ผมตั้งชื่อเหมือนเดิมนะครับตามชื่อรุ่นเลย Watch Man ชื่อตรงนี้สามารถตั้งเป็นชื่อ อะไรก็ได้นะครับที่จำง่ายนะครับส่วน รหัสผ่านของอุปกรณ์นะครับ default เลยรหัสให้พิมพ์คำว่าหนึ่ง สอง สามนะครับ นะครับจากนั้นกด save นะครับจะเห็นว่าตอนนี้เรากรอกเข้าไปปุ๊บก็จะโชว์ว่ากล้องตัว Watch Man ที่ผม add เข้าไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับออนไลน์แล้วพร้อมที่จะ ดูภาพผ่านมือถือได้ละให้เราคลิกที่เครื่องหมาย play เข้าไปนะครับ อ่าก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ภาพขึ้นมาแล้วนะครับ โดย นะครับจากหน้าเมนูภาพก็จะเห็นว่าฝั่งขวามือเนี่ยเราสามารถปรับความละเอียดภาพได้นะครับด้านล่างจะเป็นเรื่องของลำโพงนะครับ ถ่ายภาพนิ่ง snapshot นะครับหรือจะเป็นการพูดอินเตอร์คอมโต้ตอบนะครับอย่างผมลองปรับภาพเป็นระดับ เอช ดี ดู นะครับภาพก็จะคมชัดขึ้นอลอง pan นะครับซ้ายขวา นะครับลอง pan ซ้ายขวา นะครับก้มเงย นะครับก้มเงย นะครับ ตัวนี้ก็สามารถสั่ง pan ซ้ายขวาก้มเงยได้นะครับตามใจชอบ หรือจะใช้ฟังก์ชัน Intercom นะครับผมมากดเป็นรูปคนนะครับ ฮัลโหลทดสอบทดสอบ อ่าก็สามารถพูดโต้ตอบได้นะครับ ส่วนการออกจากหน้าการดูภาพจากกล้องตัว Watch Man ก็คลิกที่รูปสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์นะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็อันนี้จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับในการใช้งานแอปพลิเคชัน ทู ซี ยู และการ add กล้องเข้าไปในตัวแอปพลิเคชันนะครับ